ฮัลโหลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คงคิดถึงแล้วล่ะ
ครับผมเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะเลยแล้วก็โทรมาด้วยบอกว่าให้ตามอาจารย์ผู้แต่เนิ่นๆหน่อยจะได้ไม่ต้องลงทุนตัวเลขที่ดับนะครับ
ใช่ค่ะ ผู้ก็ เนาะผู้ก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่ ผู้ก็อยากจะให้ลงเร็วๆพอดีอ่างวดที่ผ่านมาผู้ติดภารกิจเนาะก็งวดนี้ผู้ก็
ครับ
ลงให้เร็ว นะคะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณน้องเอ่อมีคุณลูกอยู่ท่านหนึ่งนะคะไม่ออกนามดีกว่าอ้าวดู ดูนะคะดูเลขดับของคุณแม่นะคะ มีอยู่คนหนึ่ง
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งที่คอมเมนต์มาผู้ได้อ่านอยู่นะคะก็ ดูเป็นแนวทางนะคะแนวทางเลขดับของผู้เลขดับ ดับบนดับล่างนะคะแล้วก็ดับคู่ล่างนะคะก็ เอฟ ซี ก็พิจารณานะคะชอบ อ่าใช่กดไลค์ใช่อ่าชอบกด ชอบก็นะคะดูเป็นแนวทางนะคะเลขดับของผู้ก็ค่อนข้างจะ เนาะก็เอาอยู่ผู้ก็ไม่อยากจะพูดมากเนาะเดี๋ยวมันจะเกิดอาการไม่ดีขึ้นมานะคะ
ครับ อย่างน้อยก็ประหยัดทุนนะครับ
อ่าคุณพ่อ ใช่ ลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะคะ ได้เยอะเลยก็พยายามดูตัวดับของผู้ดับคู่ร่างนะคะ ดูชัดๆและฟังให้ชัดเจนนะคะดับล่างก็คือดับล่าง นะคะบนก็คือบน แล้วก็เป็นหลักอ่านให้ชัดเจนนะคะ บางท่านบางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณน้องอาจจะไม่เข้าใจ นะคะ เพราะว่าอย่างงวดที่ผ่านมา พูดดับล่างนะคะ ผู้ไม่ใช่ขึ้นบนดับล่างสามนะงวดที่ผ่านมาบางท่านก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะ
ครับ ครับ
งวดนี้ก็เหมือนเดิมผู้ก็คิดว่าเลขดับของผู้ผู้ก็ค่อนข้างก็ อย่าให้ถึงแบบว่ามากมายเลยเอาแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
<laughs> มันก็ค่อนข้างจะเอาอยู่นะคะ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วไม่มาเลยนะงวดที่แล้วไม่มาเลย
อ่าพร้อมหรือยังคะ อ่ะอะไรนะคะ
งวดที่แล้วไม่มาสักกับตัวเลยเนาะ
ผู้ก็เสียไส้เหมือนกันเพราะว่าอ่าผู้ต้องขอพูดก่อนนะคะเลขดับของผู้ผู้ก็ถ้าไปชนเลขดับเลขเด่นของอาจารย์ท่านใดหรือเซียนท่านใดผู้ต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างแรงนะคะอย่างสูงเลยเพราะผู้ทำออกมามันบันดับนะคะ ผู้ก็ไม่ได้โยนเลขดับไปซีซัวโยนไปใส่คนโน้นคนนี้จริงผู้ไม่ไม่ทำแบบนั้นนะคะผู้ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านทุกอาจารย์ทุกสำนักทุกเซียนนะคะเลขดับของผู้ผู้ไม่ได้ไปเกทับนะคะคือมันดับของเรานะคะ อ่าพร้อมหรือยังคะ
ครับผมพร้อมแล้วครับ
ดับบน เฉพาะหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยนะคะ
ครับ
สองค่ะ
ดับบนเฉพาะหลักหน่วยสองนะครับ
ค่ะสโลแกนก็เช่นเดิมนะคะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ ดับล่างทุกหลักนะคะ
ครับดับล่างทุกหลักครับ
ค่ะสี่ค่ะ
ดับล่างสี่
สโลแกนก็เช่นเดิมนะคะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะอ้าวตอนนี้ดับคู่ร่างนะคะดับคู่ร่าง
ดับคู่ล่างไปกลับนะครับ
ใช่ค่ะไปกลับนะคะ
ครับผม
สองสอง
สองสอง
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ห้าสาม
ห้าสาม
หกหก
หกหก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดสอง
แปดสอง
เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หกแปด
หกแปด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
หนึ่งสามค่ะ
และก็หนึ่งสามนะครับ
ค่ะ ถ้ายังไงเออคุณพ่อคุณแม่ก็ดูนะดูไว้เป็นต้นอ่าเป็นต้นลดต้นทุนนะคะเลขดับของผู้ค่อนข้างผู้ก็ตั้งแต่ให้ช่องพ่อเองมาคู่ล่างนี่ผู้ก็ไม่เคยหลุดนะคะบนผู้ก็ยังไม่หลุดนะคะมีข้างล่างหลุดคือ
หลุดงวดสามศูนย์เนาะ
สามที่อ่าที่ออกศูนย์สามนะคะฟังให้ชัดเจนและทำสถิติกันไว้นะคะข้างล่างที่ผู้ให้เม็ดเดียวปีนี้เพิ่งหลุดครั้งแรกนะคะ
ครับ
ให้ทำสถิติกันไว้นะคะ
ครับผม
ว่าเลขดับของผู้ค่อนข้างก็ก็เนาะผู้ก็พยายามหาตัวเลขที่ลดต้นทุนเอามาให้เอามานำเสนอเนาะ
ครับผม
เราก็อยากจะ เราอยู่ในช่องแบบเหมือนพี่น้องกันน่ะเราก็อยากจะ
ถึง ครับ
ให้ลดต้นทุนกันนิดนึงหรือว่าไม่ชอบตัวที่ผู้ดับให้ก็แล้วแต่นะคะใครจะ
ครับ ครับ
ซื้อก็แล้วแต่แต่มันไม่เกี่ยวกับผู้นะผู้บอกได้เลยว่าเป็นเลขดับ
ครับผม
ใช่ ดับในกองฉลากมันไม่มีสิบลูกเขาใส่หมดแต่บังเอิญเรายัง
ครับ
หาตัวลดต้นทุนมาให้นะคะ
ครับผมถึงถึงว่าเลขเกิดบางทีจะไม่เข้าแต่เลขดับก็ลดต้นทุนได้นะครับ
ใช่อ่าอย่างเลขเกิดไม่ไม่เข้าข้างบนก็ตัววิ่งตัว แรกก็น่าโอเคงวดที่ผ่านมาก็โคตรเสียวเลย
ครับผมเป็นสี่ให้สี่ห้าหกมันออกอะไรนะออกห้าสี่สามโอ้ยสี่ห้าสามเนาะ
<laughs> นะฮะ ใช
ผิดตั่วเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวพวกคิดว่าคุณพ่อคุณแม่คุณน้องหรืออะไรก็คงจะซื้อได้อะแต่ถ้าเกิดโปเช็คขึ้นมางวดนี้ก็ ก็ ลองดูนะคะ
ครับผม
เลขดับของผู้ก็เอาไปลดต้นทุนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณน้องหรือว่าคุณลูกค่ะที่ได้อ่า ได้อ่านคอมเมนต์อยู่บอกขอให้ลงเร็วๆหน่อยจะได้ลดต้นทุนเอาไปลดต้นทุนกันนะคะผู้คิดว่าอ่า ลอตเตอรี่คงจะเริ่มจะมีออกมาแล้วล่ะ
ครับ
ผู้ก็พยายามทำเต็มที่ให้ลง ให้เร็วที่สุดอ่ะ จะได้เอาไปลดต้นทุนกันนะคะ
ครับผม
ก็ฝากไว้หน่อยนะคะดูเป็นแนวทาง นะคะ
ครับ
ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อเฮงหน่อย
ครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งอาจารย์ผู้และพ่อเฮง่ด้วยนะครับ
กด ใช ใช่ กดแชร์ไปเลยให้เขาดูให้เขาดูคนจะได้เข้ามาดูในช่องพ่อเฮงเยอะๆนะคะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ครับ ที่ ที่สำคัญ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ที่สำคัญก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางท่านก็อาจจะไม่เด้งขึ้นหน้าฟีดนะครับก็กดติดตามไว้
ไปทำ ใช่ คนที่กดแล้วก็อย่าไปกดซ้ำเดี๋ยวมันหลุด
ครับเดี๋ยวมันหลุด
ใช่เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวกดซ้ำกดหลายๆรอบแล้วมันจะเกิดอาการหลุดขึ้นมาคนที่เคยกดกดแล้วก็อย่าไปกดไอ้คนที่เข้ามาใหม่อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาใหม่กดติดตามไว้กดแชร์ให้พ่อเฮงหน่อยคนจะได้คนจะได้ดูคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆในช่องพ่อเฮง
ครับ ครับผม
ผู้คิดว่าตัวดับของผู้ว่าน่าจะเอาอยู่นะฮะ งวดที่ผ่านมาผู้ก็เสียวเหมือนกันเสียวตัวเดียวเพราะเป็นเลขเด่นเลขเด่นของอาจารย์บางท่านพูดเสียวมากเลยแต่ก็ได้แค่เสียวค่ะ
ครับผม
ได้แค่เสียวนะคะแล้วเป็นไงบ้างคะคุณปิด